ในการแบ่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในยูเรเซีย นักประวัติศาสตร์ใช้ระบบสามยุค ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์ออกเป็นสามช่วง ตามเทคโนโลยีที่ผลิตเครื่องมือ ยุคหิน ยุคสำริด ยุคเหล็ก ยุคโลหะ โลหะชนิดแรกที่มนุษย์รู้จักนำมาหลอม เป็นเครื่องมือเครื่องใช้คือทองแดง หลักฐานในบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส นำทองแดงมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ยุคโลหะแบ่งออกเป็นสามยุคย่อยคือ ยุคทองแดง ยุคสำริด และยุคเหล็ก สำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุก กรรมวิธีการทำสำริดค่อนข้างยุ่งยาก ตั้งแต่การหาแหล่งแร่ การเตรียม การถลุงแร่ และการผสมแร่ในเบ้าหลอม จากนั้นจึงเป็นการขึ้นรูปทำเครื่องมือเครื่องใช้ ด้วยการตี หรือการหล่อในแม่พิมพ์หินทราย หรือแม่พิมพ์ดินเผา สำริดในความหมายของอินเดียคือ โลหะธาตุจำนวนหลายชนิด นำมาหลอมรวม แล้วสร้างเป็นวัตถุ อุปกรณ์โดยส่วนมากจะใช้เพื่อประโยชน์ทางศาสนาเป็นหลัก โดยเฉพาะศาสนาพราหมณ์ฮินดู ปัญจโลหะ เป็นการผสมธาตุโลหะห้าชนิด คือ เหล็ก ทองเหลือง ทองแดง เงิน และทองคำ สัตตโลหะ ผสมธาตุโลหะเจ็ดชนิด คือ เหล็ก ปรอท ทองแดง เงิน ทองคำ ทองเหลือง และดีบุก นวโลหะ เป็นการผสมธาตุโลหะเก้าชนิด คือ เหล็ก ปรอท ทองแดง เงิน ทองคำ สังกะสี ดีบุก ทองเหลือง และตะกั่ว ปัจจุบันความนิยมศิลปะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปจากเดิม จากรูปเคารพ เป็นอาร์ตทอย เป็นของสะสมที่มีมูลค่า อยู่คงสภาพยาวนานไปอีกหลายปี